สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ เรื่อง Bitcoin ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากที่เคยเป็นแค่สินทรัพย์ดิจิทัลเฉยๆ ตอนนี้เหมือนว่าทั้งบริษัทใหญ่หรือแม้แต่บางประเทศเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจกันมากขึ้น
ใช่ครับ คือมันมีนัยยะที่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาหลายส่วนเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ สถิติ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ อยากจะมาสกัดดูกันว่าสถานการณ์ในไทยเราเป็นยังไง แล้วแนวโน้มโลกมันไปทางไหนกันแน่
ครับ มาลองสำรวจข้อมูลพวกนี้กันดู เพื่อเห็นภาพรวมชัดๆ ครับว่าบทบาทของ Bitcoin ตอนนี้อยู่ตรงไหนกันแน่
งั้นเราเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวก่อนเลยนะคะ ได้ยินว่ามีบริษัทมหาชนในไทย ติดอันดับโลกเรื่องถือครอง Bitcoin ด้วย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ มีถึง 2 บริษัทเลยนะ ข้อมูลจาก CoinGecko ณต้นปี 68 เนี่ย บริษัท Jasmine หรือ JAS อยู่อันดับ 23 ถืออยู่ 333 BTC
โห JAS นี่ทำโทรคมนาคมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาขุด Bitcoin เองด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ แปลกดีค่ะ แล้วอีกที่ล่ะคะ
อีกที่หนึ่งที่เป็น Brooker Group หรือ BRO ครับ อันดับ 27 ถือ 122 BTC อันนี้ก็ตรงสายหน่อย เพราะเขาเป็นที่ปรึกษาการลงทุนที่เน้นสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้ว
การที่บริษัทใหญ่ ๆ ในตลาดหลักทรัพย์เข้ามาแบบนี้มันก็เป็นสัญญาณเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็ชี้ว่าภาคธุรกิจเริ่มมอง Bitcoin จริงจังมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเก็งกำไรแล้ว
พอเป็นบริษัทก็ดูชัดเจนดีค่ะ แต่พอมาดูข้อมูลคนไทยทั่วไปที่ถือคริปโตเนี่ย ทำไมตัวเลขมันดูต่างกันเยอะจังเลยคะ
ครับ ประเด็นนี้ต้องบอกว่าสับสนจริง คือแต่ละแหล่งข้อมูลเนี่ยวิธีประเมินมันต่างกันไปหมดเลย
ต่างกันยังไงบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ อย่าง Data Reportal เนี่ยประเมินไว้สูงมากถึง 7.1 ล้านคน แต่พอไปดู Statista กลับบอกว่ามี 4 ล้านคน แต่ที่แปลกคือ Statista บอกว่าคนถือ NFT ดันมีตั้ง 5.65 ล้านคน ซึ่งมันดูขัดขัดๆกัน เพราะปกติซื้อ NFT ก็ต้องใช้คริปโต
เอาเหรอคะ เออจริงด้วยค่ะ มันดูย้อนแย้งกันนะ
ใช่ครับ ขณะที่ Triple A ซึ่งเขาบอกว่าใช้วิธีดูข้อมูล on-chain ประกอบกับ survey อื่น ๆ เนี่ย ประเมินไว้ 3.6 ล้านคน
แล้วถ้าเป็นข้อมูลทางการจากบ้านเราเองล่ะคะ อย่างกลตมีไหมคะ
มีครับ แต่เป็นข้อมูลเก่าหน่อย ณ เมษา 65 มีบัญชีที่เปิดกับ Exchange ในไทยประมาณ 2.7 ล้านบัญชี
2.7 ล้าน
ครับ แต่มันก็นับซ้ำได้นะ คนเดียวเปิดหลายที่ แล้วก็ยังไม่รวมคนที่ไปเทรด Exchange นอกอีก
โห ตัวเลขมันแกว่งเยอะขนาดนี้แล้วเราจะพอสรุปอะไรได้บ้างไหมคะ ว่าจริง ๆ คนไทยสนใจเยอะแค่ไหนกันแน่
คงบอกเป๊ะๆยากครับ แต่ถ้าให้ประเมินผมว่าตัวเลขกลตอาจจะพอใช้เป็นฐานขั้นต่ำได้ ส่วนพวก survey อื่นๆ อาจจะต้องฟังหูไว้หูหน่อย เพราะมันมีโอกาสคลาดเคลื่อนสูง แต่ที่แน่ ๆ คือมีความสนใจในระดับหนึ่งแน่นอนครับ
โอเคค่ะ เรื่องตัวเลขคนไทยอาจจะยังต้องรอดูต่อไป งั้นเราขยับไปดูภาพใหญ่ระดับโลกบ้างดีกว่าค่ะ กระแสที่ว่าบางประเทศจะเอา Bitcoin มาเป็นทุนสำรองนี่จริงไหมคะ
จริงครับ แล้วก็ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลย ที่ดัง ๆ ก็เอลซัลวาดอร์ประเทศแรกเลยที่ประกาศใช้เป็นเงินถูกกฎหมาย แล้วก็ทยอยซื้อเก็บตั้งแต่ปี 2021
ค่ะ อันนั้นเป็นข่าวดังอยู่พักหนึ่งเลย
ครับ แล้วก็มีที่สหรัฐที่มีข้อเสนอเป็นกฎหมายเลยนะ Bitcoin Act ว่าจะให้ซื้อเก็บปีละมาก ๆ ถึง 5 ปี แล้วก็มีนักการเมืองดัง ๆ อย่างทรัมป์ก็ออกมาหนุนแนวคิดนี้
โอ้โห ที่อเมริกาเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีบราซิลที่กำลังร่างกฎหมายให้การทุนสำรอง 5%มาลงใน Bitcoin โปแลนด์ก็มีผู้สมัครประธานาธิบดีผลักดันเรื่องนี้ รัสเซียก็กำลังดูๆอยู่
เหมือนเป็นเทรนด์ที่หลายประเทศกำลังมองเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องภูฏาน อันนี้น่าสนใจมาก เขาใช้พลังงานสะอาดจากน้ำมาขุด Bitcoin เก็บเป็นทุนสำรองเงียบๆมาสักพักแล้วด้วย
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แล้วทำไมคะ ทำไมจู่ๆรัฐบาลหรือแบงก์ชาติหลายที่ถึงหันมามอง Bitcoin ในบทบาทนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนดูจะกลัวๆกัน
หลักๆเลยนะครับ คือมองเป็นการป้องกันความเสี่ยงครับ ทั้งเสี่ยงเงินเฟ้อของเงินสกุลหลักอย่างดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมาเยอะๆ แล้วก็ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นสินทรัพย์หลบภัย
คล้ายๆครับ แล้วก็เรื่องกระจายความเสี่ยง เพราะราคามันไม่ค่อยวิ่งตามสินทรัพย์อื่นเท่าไหร่ แล้วก็จุดเด่นสำคัญเลย คือมันไม่มีความเสี่ยงจากคู่สัญญา หรือ counterparty risk เพราะมันทำงานบนบล็อกเชน ไม่ได้ขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งหรือรัฐบาลไหน
เข้าใจค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเบี้ยวหรือไม่ทำตามสัญญา
ถูกต้องครับ มีคนเปรียบเทียบกับทองคำเยอะ ในฐานะ store of wealth หรือสินทรัพย์รักษามูลค่า อย่าง Trader KP เขาเปรียบเทียบสนุกๆว่า Bitcoin เหมือน iPhone 15 ทองคำเหมือน iPhone 1 คือมันทำหน้าที่เดียวกันได้ แต่ Bitcoin มันทันสมัยกว่า เป็นดิจิทัล พกง่าย โอนไว ตรวจสอบง่ายกว่า
เห็นภาพเลยค่ะ
บวกกับความกังวลเรื่องดอลลาร์ที่อาจจะด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ จากการพิมพ์เงินเพิ่มนี่แหละครับ
ฟังดูมีเหตุผลที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญในไทยเองล่ะคะ มีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ ประเทศไทยควรจะมี Bitcoin ในทุนสำรองไหมคะ
อันนี้ความเห็นก็มีหลายนุ่งครับ กลุ่มหนึ่งอย่าง Trader KP หรือคุณท็อปจิรายุทธเนี่ย เขาจะมองว่าความเสี่ยงจริง ๆ อาจจะอยู่ที่การไม่ถือ Bitcoin เลยมากกว่า
อ้าว ทำไมล่ะคะ
คือเขามองว่าถ้าไม่ถือเลยเนี่ย อาจจะทำให้เราเสียโอกาสหรือตกขบวนได้ ถ้าประเทศอื่นเขาทยอยเก็บกันไปหมดแล้ว แล้วราคา Bitcoin มันขึ้นไปเยอะ ๆ ในอนาคต การแบ่งมาถือแค่ 1%หรือ 5%อาจจะเสี่ยงน้อยกว่าการเสียโอกาสนั้นไปเลย เขาเชื่อว่า Bitcoin เป็นระบบการเงินที่มั่นคงด้วยโค้ดของมันเอง ขณะที่เงิน fiat เนี่ยมันเหมือนโดนปล้นมูลค่าไปเรื่อยๆ จากเงินเฟ้อ
อืม เป็นมุมมองที่น่าคิดนะคะ แล้วมีมุมมองอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อย่างคุณพงศกรจาก Bitkub เขาก็มองว่าโอเค Bitcoin มันผันผวนจริง แต่ความผันผวนเนี่ยบริหารจัดการได้นะ มันต่างจากการเสื่อมค่าของเงิน fiat ที่เราควบคุมยากกว่า เขาเสนอว่าอาจจะลองทดลองใน sandbox เล็กๆ ก่อนก็ได้ เหมือนตอนทำภูเก็ต Sandbox
อ๋อ ลองทีละน้อยก่อน
ใช่ครับ แล้วเขาก็มองว่า stablecoin ที่ผูกกับเงินบาทก็น่าสนใจอาจจะช่วยเพิ่มประโยชน์ให้เงินบาทในโลกดิจิทัลได้ ส่วนคุณท็อปจิรายุสก็เสริมด้วยความกังวลว่า ถ้าไทยเราช้าไปเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อตอนแพงมากๆแล้ว อย่างภูฏานที่เก็บเงียบๆเนี่ยอนาคตอาจจะรวยกว่าเราก็ได้นะ เพราะมี BTC Reserve
โห ฟังดูเหมือนเดิมพันสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วในแง่ศักยภาพระยะยาวล่ะคะ เขามองกันยังไง
ส่วนใหญ่มองว่า Bitcoin มีศักยภาพเป็น store of wealth ที่ดีครับ ระยะสั้นราคาอาจจะเหวี่ยง แต่ระยะยาวเนี่ยแนวโน้มถูกมองว่าขึ้น ปัจจัยหนุนก็มาจากอุปทานที่จำกัดมาก ๆ ของมันหนี้สาธารณะทั่วโลกที่พุ่งสูง การพิมพ์เงินของธนาคารกลางต่างๆ และที่สำคัญคือการยอมรับที่เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ทั้งจากสถาบันการเงินใหญ่ ๆ หรือ Wall Street และจากรัฐบาลบางประเทศอย่างที่เล่าไป
มีการคาดการณ์ราคากันไปถึงไหนคะ
ก็มีตั้งแต่หลักแสนดอลลาร์ ไปจนถึงอาจจะล้านดอลลาร์เลยครับ ถ้ามันได้รับการยอมรับมาก ๆ จนมูลค่าตลาดอาจจะไปเทียบหรือแซงทองคำได้ในอนาคต
โอ้โห ฟังข้อมูลทั้งหมดวันนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งโอกาสความท้าทาย ตั้งแต่มุมมองบริษัทในไทย ข้อมูลคนไทยที่ยังดูสับสน ไปจนถึงเทรนด์โลกที่แบบน่าจับตามองมากๆเลย
ครับ แล้วพอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้เนาะ มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อ คือเมื่อเราพิจารณาคุณสมบัติเฉพาะของ Bitcoin ทั้งเรื่องความจำกัดทางคณิตศาสตร์ ความโปร่งใส การไม่ขึ้นกับใคร บวกกับการเคลื่อนไหวของประเทศต่างๆ และความเสี่ยงของระบบการเงินเดิมๆที่เราใช้อยู่เนี่ย อะไรคือความเสี่ยงที่แท้จริงกันแน่สำหรับประเทศไทยในอนาคต การที่เราจะนำ Bitcoin เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ หรือการที่เราจะเลือกเฝ้าดูอยู่ข้างสนามต่อไป
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ชวนคิดมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ขอบคุณแหล่งข้อมูลทุกท่านด้วยค่ะ ที่ทำให้เราได้มาสำรวจเรื่องนี้กันในวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ